กราบสวัสดีครับพี่วันนี้ก็พบกับผมนะลงอีกเช่นเคยนะพี่วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับพี่เป็นค่ายของ Yamaha นะครับพี่ตัวนี้ชื่อเจ้า RXZ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี ตัวแรงเลยนะพี่ตัวนี้เนาะ รถคันนี้บอกได้คำเดียวเลยนะพี่เดิม เดิมจ๋าเลยแล้วก็ รถคันนี้เนี่ยคือเจ้าของเขาเนี่ย รักษาไว้ดีมากสภาพออกมาถึงได้เป็นแบบนี้นะครับพี่เนาะเครื่องเครื่องสวยหมดทุกอย่างนะพี่แห้งๆเลยนะครับพี่สำหรับคันนี้เครื่องดีนะครับพี่รถคันนี้นะครับพี่มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับพี่ภาษีเต็มนะครับพี่ภาษีเต็มนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะพี่ภาษีเต็ม รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะพี่แล้วก็ถังสวยมากนะพี่ ถังบางด้านในขาวนะพี่นี่นี่เป็นสีเดิมนะพี่นะเป็นสีเดิมนะพี่เห็นไหม สีเดิมนะพี่คันนี้เป็นสีเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้ครับพี่ ถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยนะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับตัวนี้เป็น RXZ หน้าดิสนะครับพี่หน้าดิสเนาะ ก็คือดิสเบรกนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องเครื่องนะพี่เครื่องแห้งนะครับนี่ดู แห้งๆเลยนะพี่ ประมาณนี้ครับสวยนะครับพี่คันนี้ รถคันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิมนะพี่อยู่อำเภอศรีสำโรงนะครับพี่อำเภอศรีสำโรงมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ รถคันนี้ เล่มเอกสารครบเลยนะครับพี่เป็นป้ายของ กรุงเทพมหานครนะครับพี่เพราะว่าเจ้าของเขาไปทำงานกรุงเทพมาก่อนนะครับสมัยเป็นรุ่นๆเนาะเขาไปออกที่กรุงเทพแล้วตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับพี่ก็เลยเอารถกลับมาด้วยนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับศูนย์คอตรงนะครับพี่ขี่ดีนะครับ เหินเหินเลยครับพี่เหินเหินเลยหน้าหน้าเชิดเชิดเลยนะพี่เนาะ สวยนะครับพี่คันนี้ ประมาณนี้ครับโช้คนงโช้คหน้าถือว่าโอเคนะพี่สวยมากนะครับ เครื่องแห้งนะครับพี่คันนี้เครื่องแห้งด้วย นี่ภาษีนะพี่หกห้านะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจลองติดต่อมานะพี่ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดสุโขทัยนะครับพี่อยู่จังหวัดสุโขทัยเช่นเดิม รถสวยๆนะพี่ Yamaha RXZ นะครับ ก็ สีก็ถือว่าโอเคนะพี่ผมตีสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่เนาะเพราะว่ารถมันเก่าเนาะ รถมันเก่าแล้วก็อย่างหนึ่งมันสีมันเป็นสีเดิม สีเดิมเลย แล้วก็สวยมากนะครับพี่รถนะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะพี่รถคันนี้รุ่นนี้หายาก รถคันนี้เป็นที่นิยม มากนะพี่เป็นที่นิยมมากเนาะ แล้วราคาก็เอาเรื่องนะพี่ราคาเอาเรื่องนะครับ ประมาณนี้ครับพี่ อ่ารถคันนี้นะครับพี่ต้องบอกก่อนไม่มีแบตเตอรี่ให้นะพี่ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับพี่แต่ว่าระบบไฟใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นไฟลงไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟท้ายเบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวผมจะลองมาสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะ off run ใช้งานได้ปกติ ไฟเขียวขึ้นปกตินะพี่แต่ว่าแบตไม่แบตไม่มีนะ วัดรอบขึ้นนะครับพี่ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะพี่แต่ว่าแบต แบตมันไม่มี ประมาณนี้นะครับ เครื่องดีด้วยนะพี่สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่มองหา RXZ รีบโทรเลยนะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นะครับสภาพนี้อยู่ไม่นาน สภาพนี้อยู่ไม่นานนะครับพี่เนาะ สภาพนี้หายากมากนะครับพี่รถเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับพี่เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมเลยนะครับพี่ ประมาณนี้ครับไฟหน้าใช้งานได้นะพี่ ไฟเลี้ยวใช้งานได้นะครับ ไฟท้ายก็แดงนะพี่ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ไม่มีนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับคาบูเป็นคาบูเดิมคู่ตัวรถนะครับพี่ สวยๆครับพี่ เดินเบานิ่งๆครับ โอเคครับพี่เดี๋ยวก็ เอาแบบนี้ครับเดี๋ยวนะลงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบโทรนะพี่ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้านะครับรถคันนี้มี บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่เนาะ แล้วก็ส่งรถได้ทุกจังหวัดนะครับพี่ไม่ว่าจะใกล้จะไกลส่งถึงหน้าบ้านนะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่สำหรับวันนี้นะครับ